สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการประกอบพิมพ์เหล็กหล่อกระถางนะครับ ไส้ใหญ่ จะเป็นลูกเต๋าก็บ่ใจ้นะครับ สูง 50 เซนติเมตร ปากกว้าง 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ข้างนอกอะสองส่วนเหมือนเดิมเนาะ ยกตั้ง ยกตั้ง ยึดน็อต ยึดน็อตนะครับ เอาละ ลูกบ่าวผมไห้ละ เออ เขียนท่าก่อนเด้อ อันไส้นอกนี่ง่ายนะครับ ยึดน็อตเหียก็เรียบร้อยละ ไม่มีปัญหา ทีนี้ไส้ในนะครับ มันจะมีอยู่สี่ส่วนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาสองส่วนแรกตี้มีน้ำหนักหนัก หนักปอๆ กั๋นนะ สองตั๋วนี่นะ แล้วก็เพราะว่ามันใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีสองตั๋วนี้ คืออันนี้จะเบา เบากว่านะครับ เอาเบากว่าไว้ก่อน เอาหนักกว่ามาก่อน หนักกว่านี่มันจะใหญ่หน่อย เอาไว้ตรงมุมแบบนี้นะครับ ไว้ตรงมุมแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็เอาป่อนเข้าไป เดี๋ยวก่อน บ่ต้องจัดกึ่งกลางเดียว เอาป่อนเข้าไปก่อน อันนี้จะออกแบบมาข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กนะครับ บนใหญ่ล่างเล็ก เพราะว่าตอนถอดนี่มันจะถอดออกง่ายนะครับ ตอนถอดก็คือถอดสองชิ้นนี่ก่อนเนาะ วางแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็เอาสองชิ้นเล็ก สองชิ้นเล็กนี่ข้อแตกต่างในการวางก็คือ เอาด้านกว้างๆ นะครับ ด้านใหญ่ลงข้างล่าง เอาด้านเล็กขึ้นข้างบนนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมเอาด้านกว้างลงข้างล่างก่อน ประมาณนี้ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เรายึดน็อตก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ยึดน็อต ผมเจาะฮูข้างในไว้ น็อตสองตั๋วเนาะ ปีกละสองตั๋ว ยึด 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 ยึดกู้ เสร็จปุ๊บก็ยกหาศูนย์กลาง แล้วก็เทปูนได้ พอเทปูนเสร็จปุ๊บ มันหมาด หื้อเอาตั๋วหนักๆ ขึ้นก่อนนะครับ ตั๋วตี้เอาใส่ไปสองตั๋วแรกน่ะ คือข้างบนมันจะกว้าง ข้างล่างมันจะแคบ ถ้ามันแน่นก็เอาค้อนตอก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 ขึ้นนะครับ เอาตั๋วนี้ แล้วมาถอดตั๋วนี้ แล้วก็มาถอดตั๋วนี้ ตั๋วนี้ ข้างล่างนะครับ ผมใจ๊เป๋นบล็อกเนาะ บล็อกเรียงต่อกั๋น แล้วก็หาระดับน้ำ เอากระสอบปู พอถอดไส้ก๋างออกแล้วนะครับ ตักปูนใส่ ตักปูนใส่ก้นเนาะ ตักปูนใส่ก้นเพื่อทำก้นกระถางเนาะ เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยให้เรียบ แล้วก็เอาท่อ PVC เนาะ จุ่มๆไว้ พอมันหมาดๆค่อยดึงออก แค่นี้รอข้างขอบมันแห้งแล้วก็ค่อยถอดฝาข้างนอกออก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ชุดนี้คือผมต้องรีบแพ็คส่งให้ลูกค้านะ <laughs> 3 โมงวันนี้ แต่วันนี้บ่าย 2 ละ ผมอัดคลิปเหลือชั่วโมงเดียว เดี๋ยวผมแพ็คแล้วก็เอาไปส่งที่ขนส่งนะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีปัญหาสอบถามอะไรก็ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเนาะ และก็ลิงก์ของเพจของผมนะ อยากได้พิมพ์ขนาดไหนก็สั่งทำกันได้ คลิปนี้เดี๋ยวผมจบไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ